ใครก็ได้
ที่นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
ฮิฮิหาทีนี้ก็เหลือ
คนล้มตายหมด เอาเฮ้ย
หมดเวลาอีกแล้วโอ้ยน่า
scientist เรียก
ฮ่าฮ่าพวกเราสามบลู
โอ้ไม่นะ
ฮิฮิอ่า
โอ้ my god
เก็บแผนการหมดแล้ว
ไอ้จีเหลี่ยมแม่งก็มาด้วย
เตรียมแผนการไว้
โอเคว่ามา
สองไททันมาแล้ว
มา มา แล้ว
ลงสู่คุณแบบปลอดภัย
เอาให้สะสมเลยลูกพี่
มานี่ลูกน้อง
ทุกคนหายไปไหนกันหมดอะ
ฮะ
เอาเฮ้ย
จีเหลี่ยมมันโดนเหลี่ยมคนเดียวซะ
ไอ้ scientist เหลี่ยมไอ้จีเหลี่ยม
ไปไม่ได้
ไอ้
น้อย
โง่เอ้ย
แกโดนเลเซอร์
การต่อสู้ได้เริ่ม
ยิงเลเซอร์แต่คุณกับว่ากันด้วย
ยิงกู
โคตรสนุกมันฮาเลยฮะทุกคน
อะไรวะ
ห้ามหันหลังให้
เลือดพล่าน
ว้าวโอ้ย
โอ้ย
น้อยเก็บ
ตาย
ไม่ได้
ชักโครกเลยพี่
กดเลย
เร็ว มันไม่
กลับตรงนั้น
ต่อต้าชักโครกเหรอวะ
จะโคกเอาชิบตายแล้วไง
พี่ร้องไม่
ห้ามหันหลังให้สัตว์
เออ
ตู
เอามันให้เละเลยลูกพี่
ไปทางไหน
เลย
สนับมือต่อยแม่มหนึ่งสองสาม
น้อย
เคลืมอีกแล้วเราจะมีโหลดเอาเลย
แข็งตาไปเลยพี่ร้อง
มันรู้สึกว่ามันแปลกๆแล้ววะ
ไฟ
มาเจอมันอยู่ฉันไปซะขอหยุดแข่งให้กล่องดีกว่า
มันแปลกๆแล้วนะ
ฮะนี่หุ่นเชิดเหรอ
ตัวปลอม
หุ่นเชิด
มันคือหุ่นเชิดนี่หว่า
ไม่ได้นะ
พี่
เอาแล้วทีนี้ทำยังไงดีล่ะ
เชียแล้วไง
เอาเฮ้ย
ลูกพี่
หายแล้วแต่ถ้าสปีกเกอร์ล
no
โอเค
ไปก่อนเร็ว
ได้ไปแล้ว
เออ
โอ้น้อย
พี่ร้องเป็นไรบ้างเปล่า
พี่ อยู่ไหมพี่
โอ้ย
พี่ใหญ่อะ
เนาะฉัน
เอาอีกแล้วเหรอ
อยู่
รอบสองแล้วน่ะ
แผนนี้ต้องชำระ
แล้วจะทำยังไงล่ะนี่ทีเนี้ย
มันทำให้พวกเราเสียหายไม่น้อยเลยนะ